สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ พี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ JJ มอนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใคร ขอบพระคุณครับ แหวนเพชรแถว ประดับด้วยเพชรเกสร 5 เม็ด ขนาด 0.70 กะรัต ตัวเรือนเนื้อปาหะ ไซส์แหวน 56 น้ำหนักรวม 3.12 กรัม ราคา 18,600 บาทครับ วงนี้เป็นแหวนเพชรแท้นะครับ เพชรธรรมชาติ วงนี้เป็นแหวนงานเก่าครับ แต่ได้ที่เพชรนะครับ เพชรสวยมากครับ ขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดทุกเม็ดครับ เป็นเหลี่ยมเกสร น้ำเพชร 96 97 บวกหมดทุกเม็ดครับ มีด้วยกัน 5 เม็ด 0.70 กะรัต เฉลี่ยเม็ดละ 14 ตังค์ครับ เล่นไฟดีมากนะครับ ขาวนะครับ ไม่นวลไม่เหลืองครับ ส่วนตัวเรือนนะครับ เป็นเนื้อปาหะนะครับสำหรับพี่ๆนะครับ ที่ไม่รู้จักงานปาหะนะครับ ปาหะคือโลหะโบราณชนิดหนึ่งนะครับ พบมากในงานเก่างานโบราณนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ทองคำ เงิน นิกเกิล และพลาเดียมนะครับ แต่จะมีเงินผสมอยู่เป็นสัดส่วนหลักนะครับ เปอร์เซ็นต์ทองคำนะครับสำหรับเนื้อปาหะนะครับ จะไม่เกิน 30% นะครับ สีของเนื้อปาหะนะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ เหมาะกับงานจิวเวลรี่มากนะครับ เพราะว่าเวลาเอามาทำเป็นตัวเรือนนะครับ เพชรจะไม่ได้รับแสงสะท้อนจากตัวเรือนนะครับ เนื่องด้วยตัวเรือนเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับ ทำให้เพชรไม่อมเหลืองครับ วงนี้ราคาไม่แพงครับ 18,600 บาทเท่านั้นนะครับ กับเพชรนะครับ 5 เม็ด เม็ดละ 14 ตังค์นะครับ ราคาเพชรตามท้องตลาดนะครับ เพชรเกสรนะครับ สวยๆนะครับ เม็ดละ 14 ตังค์ยังไงต้องมีนะครับ เม็ดละ 4,000-5,000 บาทนะครับ วงนี้เฉพาะแค่ค่าเพชรนะครับ ยังไงต้องเกิน 20,000 นะครับ ตัวเรือนนะครับ ไม่ได้คิดราคานะครับ ราคา 18,600 บาทเท่านั้นนะครับ ให้ชมก้นเพชรครับ สังเกตสีเพชรได้ที่ก้นเพชรนะครับ เพชรไม่นวลไม่เหลืองนะครับ สีขาวใสสะอาดดีหมดครับ ก้านแหวนไม่ใหญ่มากเพิ่มไซส์แหวนไม่แพงครับ วงนี้มาไซส์ 56 สามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกติครับ ด้านในมีการตอกตาตัวเลขไว้นะครับ ไม่ได้สำคัญอะไรเป็นพิเศษครับ เนื่องจากเป็นงานมือสองครับ เดี๋ยวให้เทียบหน้าแหวนกับขนาดเหรียญครับ วงนี้นะครับเหมาะกับพี่ๆที่มองหาแหวนเพชรสวยๆเม็ดใหญ่ๆราคาไม่แพงนะครับ สามารถนำไปชุบ white gold ได้หรือชุบ yellow gold ได้นะครับ พี่ๆก็จะได้ตัวเรือนทองคำนะครับ แต่ประหยัดเงินกระเป๋าไปได้เยอะนะครับ ประหยัดเงินไปได้หลายหมื่นครับ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่แนะนำนะครับ ในช่วงที่ทองคำแพงมากนะตอนนี้นะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิม ช่วยยืนยันว่าเป็นงานเพชรแท้ พร้อมเงื่อนไขการซื้อขายรับแลกเปลี่ยนคืนครับ ใช้งานเบื่อแล้วต้องการขายคืนเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดขอให้ตรงตามเงื่อนไขครับ สามารถมาจะติดจองได้นะครับ วงนี้ 18,600 บาทเท่านั้นครับ เมื่อจำแค่ 3-4,000 บาทนะครับ จะเก็บสินค้าไว้ให้นะครับจ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหาครับ พี่ๆท่านไหนที่อยู่กทมนะครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่เจเจมอเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้นมีวงเงินรับประกันจัดส่งหมดถึงมือแน่นอน 100%ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ ออกใบเซอร์เพชรได้เพิ่มไซส์แหวนได้ลดไซส์แหวนได้นะครับ มีค่าบริการเล็กน้อยนะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบพระคุณครับ